สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับอยากจะสรุป นะครับเรื่องของมะสังนะครับว่าที่มะสังที่ผมเคยคุยไว้นะครับถ้ามันเป็นยาง นะครับเหมือนมีอะไรเจาะอะไรประมาณเนี้ยนะครับเราจะแก้ไขอย่างไรแล้วก็ใช้ยาอะไรนะครับในการ ในการรักษา <coughs> นะครับก็คลิปนี้ก็จะคุยให้กับเพื่อนๆฟังแบบไม่ยาวเนาะนะครับไม่ยาวเลยนะเมื่อกี้ไปคุยกับครูจ้ำมานะครับไปคุยกับครูจ้ำมาว่าเขาใช้ยาตัวไหนนะครับที่อาจารย์สมคิดนะครับบรรบรรยายไป <coughs> มันจะมีสองตัวนะครับสองตัวให้ให้ให้เราเอ่อ ฉีดพ่นนะครับแต่สำหรับผมผมชอบราดเทนะครับแต่ฉีดพ่นก็ได้นะครับแต่ว่าในตัวส่วนตัวผมผมชอบราดเทมากกว่า นะก็จะมีที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำที่ผมทำอยู่เป็นประจำส่วนตัวนะครับ เอ่อมันก็จะมี ตัวป้องกันและกำจัดเชื้อราแล้วก็ยาฆ่าแมลงนะผสมกันไป แล้วก็ฉีดพ่นราดเทแล้วก็ว่ากันไป นะครับก็คือเดือนเว้นเดือนหรือหรืออะไรประมาณนี้ก็คือคือคือทำบ่อยๆนะครับแต่ทีนี้ตัวยาที่ได้จากครูจ้ำนะครับที่อาจารย์สมคิด เขาไลน์มาหาครูจ้ำถ้าผม มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของ จุลินทรีย์ด้วยนะครับจุลินทรีย์อันนี้เอามาคุยกับเพื่อนๆฟังเฉพาะเฉพาะเรื่องเลยนะครับเรื่องของจุลินทรีย์มันจะมีการถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปที่พี่ปองไปถ่าย ที่ ที่ก็คุยกันที่สุพรรณเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานะครับมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของจุลินทรีย์ด้วยอ่าจุลินทรีย์ เนี่ยครับหัวเชื้อจุลินทรีย์กรีนบิล นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์กรีนบิล นะครับจะจะให้เพื่อนๆดูในโทรศัพท์มันมันจะชัดเจนหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆถ้าถ้ามี นะมีปัญหาหรือว่าไม่อยากมีปัญหาหรืออยากจะเอาไว้ฉีดพ่นราดเทนะครับหรืออยากจะเอาไว้ฉีดพ่นราดเทเนี่ยนะเพื่อนๆก็ นะเพื่อนๆก็ ไปหาซื้อมาแล้วก็เอาไว้ฉีดพ่นราดเทได้นะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับกรีนบิลนะครับมันชื่อกรีนบิลเป็นห่อห่อนะเป็นซองๆนะครับชนิดผง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะครับอีกตัวหนึ่ง สารกำจัดแมลงสารกำจัดแมลงนะครับชื่อชื่อสามัญนะครับ ฟิโพร พอพานสะโอรอเรือ ฟอฟันสระอิ ฟิโพรนินนะครับ
ดูถ่ายในโทรศัพท์เห็น
เห็นหรือเห็นไหม
เห็นอยู่
อืมนะครับเนี่ยครับก็คือสารกำจัดแมลงนะครับ พิโพรนินนะครับสองตัวและอีกอีกตัวลุงจ้ำบอกว่าอีกตัวไม่ไม่ค่อยมีอะไร นะครับเอาสองตัวนี้หลักๆนะครับซึ่งผสมกัน นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมเคยใช้ประจำนะครับอันนั้นอยู่ที่ร้านนะครับอันนั้นมันนอกประเด็น นะครับก็สรุปง่ายๆนะครับ สองตัวเนี้ยนะครับสองตัวเนี้ยนะครับที่เราจะเอามารักษาก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับกรีนบิล นะครับหาซื้อที่ไหนได้ก็คงจะต้องเป็น ร้านเคมีเกษตรนั่นแหละครับ แล้วก็สารกำจัดแมลง นะครับชื่อสามัญก็ได้บอกไปแล้วนะครับก็ก็ลองหามาซื้อใช้แล้วก็ฉีดพ่นลาเทแล้วแต่สะดวกเพื่อนๆกันแล้วกันก็อาจจะเป็นเดือนเว้นเดือนก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างไรถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปอาจารย์สมคิดประกอบคลิปของพี่ปองอ่ะนะครับมามาประกอบแล้วก็ผมเพียงแค่เอามาสรุปเรื่องยาให้กับเพื่อนๆได้ได้ฟังนะซึ่งไปสอบถามครูจ้ำแล้วก็ครูจ้ำเขาเก็บลายไว้ผมก็เลยถ่ายรูปมาแล้วก็เอามาคุยกับเพื่อนๆฟังคลิปนี้ก็ สองตัวเนาะหลักๆเลย แต่ถ้าเกิดผมเนี่ยผมก็จะใช้ยาฆ่าเชื้อรานะครับยาฆ่าเชื้อราสารป้องกันและกำจัดเชื้อราแล้วก็ยาฆ่าแมลงแต่ว่าอีกตัวนึงที่ผมจะเพิ่มไปก็คือตัว Green Bill นี่แหละครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองหาซื้อตัวเดี๋ยวผมจะลองไปหาซื้อดูตัวนี้ครับตัว Green Bill เนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาซื้อดู นะครับแล้วก็ผมจะเอาไว้ฉีดพ่นราดเทแล้วก็ผสม นะครับผสมสามอย่างเลย นะครับสามอย่างเลย ก็ลองดูก็แล้วกันเดือนเป็นเดือน นะครับก็ป้องกันไว้นะครับป้องกันไว้ดีกว่า เพราะว่ามะสังถ้าเกิดว่าลงเป็นถ้าตายก็คือโอ้โหเอาไม่อยู่เลยครับยังไงก็อยากให้มะสังเราสวยงามเขียวชุ่มพุ่มสวยแบบนี้สวยงามอย่างนี้ก็ต้องคอยดูแลแล้วก็รักษากันเพราะว่ามะสังไม่เหมือนไม้ชนิดอื่นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ